ข้อมูลพื้นฐานของประเทศ ชื่อประเทศ สหรัฐอเมริกา หรือ United States of America เมืองหลวง วอชิงตันดีซี หรือ วอชิงตันดีซี ทวีป ทวีปอเมริกาเหนือ มีพื้นที่ประมาณ เก้าล้านแปดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน ตารางกิโลเมตร จำนวนประชากรโดยประมาณ ประมาณ สามร้อยสี่สิบ ล้านคน ภาษาสื่อสาร ภาษาอังกฤษเป็นหลัก แต่ไม่มีภาษาราชการอย่างเป็นทางการที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ ภาษาที่ใช้รองลงมาคือภาษาสเปน สกุลเงิน ดอลลาร์สหรัฐค่ะ ลักษณะภูมิประเทศ สหรัฐอเมริกามีภูมิประเทศตั้งแต่ภูเขาสูง จนถึงที่ราบอุดมสมบูรณ์ทางตะวันออกของประเทศ มีเทือกเขาแอปเปเลเชียน และมีที่ราบชายฝั่งติดมหาสมุทรแอตแลนติก ซึ่งเหมาะกับการตั้งเมืองและทำการค้า ตอนกลางของประเทศเป็นพื้นที่ราบเกรทเพลนส์ที่มีดินอุดมสมบูรณ์ เหมาะต่อการปลูกพืชไร่ขนาดใหญ่ เช่นข้าวสาลีและข้าวโพด รวมถึงเป็นที่ตั้งของที่ราบลุ่มแม่น้ำมิสซิสซิปปี มิสซูรีที่เป็นแหล่งน้ำสำคัญ เมื่อเคลื่อนมาทางตะวันตก จะพบกับเทือกเขารอกกี้ ที่สูง และทอดยาวจากเหนือจรดใต้ เป็นพื้นที่ที่มีภูเขาสูงชัน และมีอากาศหนาวในบางช่วง ส่วนบริเวณตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศ เช่น เนวาดา แอริโซนา และนิวเม็กซิโก เป็นเขตทะเลทรายและกึ่งทะเลทราย มีอากาศร้อนแห้ง และมีพื้นที่โล่งกว้าง ทางตอนเหนือของประเทศติดกับแคนาดา มีทะเลสาบทั้ง ห้า Great Lakes ซึ่งเป็นกลุ่มทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก นอกจากนี้ยังมีรัฐที่มีภูมิประเทศพิเศษ คือรัฐ阿拉สกา ที่มีภูเขาน้ำแข็งและอากาศหนาวจัด รัฐฮาวาย ซึ่งเป็นหมู่เกาะภูเขาไฟกลางมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ ต่อไปนะคะคือลักษณะภูมิอากาศค่ะ ทางตะวันออกมีประเภทภูมิอากาศมีตั้งแต่อบอุ่นชื้นภาคพื้นทวีปทางตอนเหนือ ไปจนถึงอบอุ่นชื้นทางตอนใต้ ปลายด้านใต้สุดของรัฐฟลอริดา มีลักษณะภูมิอากาศแบบเขตร้อน เช่นเดียวกับรัฐฮาวาย เกรทเพลนทางตะวันตกมีลักษณะกึ่งแห้งแล้ง พื้นที่ภูเขาทางตะวันตกส่วนใหญ่ มีภูมิอากาศแบบที่สูง แห้งแล้งในเกรทเบซิน ทะเลทรายในทางตะวันตกเฉียงใต้ ภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียนตามฝั่งทะเลแคลิฟอร์เนีย และภูมิอากาศแบบมหาสมุทรในรัฐออเรกอน รัฐวอชิงตัน และรัฐ阿拉สกาตอนใต้ พื้นที่ส่วนใหญ่ของรัฐ阿拉สกามีภูมิอากาศแบบกึ่งขั้วโลกหรือขั้วโลก รัฐที่อยู่ติดกับอ่าวเม็กซิโกมักจะมีสภาพอากาศแบบสุดขีด โดยมีเฮอริเคนเกิดขึ้นบ่อยครั้ง
และสหรัฐอเมริกายังเป็นประเทศซึ่งเกิดทอร์นาโดบ่อยที่สุดในโลก ส่วนใหญ่เกิดขึ้นในพื้นที่ซึ่งได้ชื่อว่า ตรอกทอร์นาโด ในมิดเวสต์
ต่อไปคือลักษณะทางเศรษฐกิจค่ะ เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเป็นเศรษฐกิจแบบผสมที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีลักษณะเด่นคือการเป็นระบบทุนนิยมตลาดเสรี แต่มีการแทรกแซงจากรัฐบาลเพื่อประโยชน์สาธารณะ โดยมีตลาดภายในขนาดใหญ่ การบริโภคเป็นตัวขับเคลื่อนหลัก และเป็นผู้นำด้านนวัตกรรม การเงิน และการผลิตในหลายอุตสาหกรรม อุตสาหกรรม อุตสาหกรรมหลักคืออุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติ เช่นพลังงานและเหล็ก และมีอุตสาหกรรมที่หลากหลาย อุตสาหกรรมเป้าหมายที่เน้น ยานยนต์ไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ เทคโนโลยีชีวภาพ และ Data Center สินค้านำเข้าและสินค้าส่งออก สินค้านำเข้าที่สำคัญ เช่นน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติ สินค้าส่งออก ผลิตภัณฑ์อากาศยานและอวกาศ เครื่องจักรและอุปกรณ์ เครื่องจักรไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ น้ำมันดิบและผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม ยานยนต์และชิ้นส่วนยานยนต์ การลงทุนและนโยบายรัฐ การลงทุนรัฐบาลมุ่งเน้นดึงดูดการลงทุนในอุตสาหกรรมเป้าหมาย โดยใช้มาตรการต่างๆ เช่นการยกเว้นภาษี นโยบายรัฐ ด้านภาษี การปรับปรุงอัตราภาษีนำเข้าและส่งออก เพื่อสนับสนุนการผลิตในประเทศและส่งเสริมการค้า ด้านการคลังและการเงิน การใช้นโยบายเพื่อควบคุมปริมาณเงินและอัตราดอกเบี้ย เพื่อรักษาเสถียรภาพของเศรษฐกิจ การแทรกแซง การแทรกแซงตลาดแรงงาน และการเป็นเจ้าของกิจการของรัฐบาล เพื่อบริหารจัดการเศรษฐกิจ ลักษณะทางสังคมและวัฒนธรรมค่ะ เป็นแบบผสมผสานที่มีความหลากหลายสูง โดยมีค่านิยมหลักคือความเป็นปัจเจกชน เสรีภาพและความเท่าเทียม แต่ก็ยังมีองค์ประกอบที่อนุรักษ์นิยม และเสรีนิยมอยู่ด้วยกัน ชาติพันธุ์และกลุ่มชาติพันธุ์ สหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์สูง เนื่องจากการอพยพย้ายถิ่นฐานจากทั่วโลก กลุ่มชาติพันธุ์หลักได้แก่ ผิวขาว ฮิสแปนิกหรือลาติน ผิวดำ และเอเชีย กลุ่มชาติพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดคือชาวอเมริกันเชื้อสายเยอรมัน ประชากรบางส่วนยังระบุเป็นชนพื้นเมืองอเมริกันและชาวฮาวายพื้นเมือง ศาสนา ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาที่ได้รับความนิยมมากที่สุด โดยมีทางนิกายโปรเตสแตนต์ คาทอลิก และมอร์มอน ศาสนาอื่น ๆ มีประชากรที่นับถือศาสนาอื่น ๆ เช่น ยิว พุทธ ฮินดู ซิก และศาสนาพื้นเมืองอเมริกัน ลักษณะทางวัฒนธรรมสังคม วัฒนธรรม การกระจายตัวของประชากร ประชากรหนาแน่น บริเวณที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดคือภาคตะวันออกของประเทศ ประชากรเบาบาง พื้นที่ที่มีประชากรเบาบางมักเป็นพื้นที่ที่มีลักษณะทางภูมิประเทศ หรือภูมิอากาศเป็นอุปสรรคต่อการอยู่อาศัยเช่น เขตที่สูง เขตหนาวเย็นจัด หรือเขตแห้งแล้ง การเติบโตของประชากร การเติบโตของประชากรสหรัฐส่วนหนึ่งมาจากการย้ายถิ่นฐาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากกลุ่มชาติพันธุ์ฮิสแปนิก หรือลาติน และชาวเอเชียค่ะ
การปกครอง ระบบปกครองระบบสหพันธรัฐ สาธารณรัฐ Federal Republic ซึ่งเป็นการปกครองแบบประชาธิปไตย โดยมีรัฐธรรมนูญเป็นลายลักษณ์อักษร ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ทรัพยากร สหรัฐอเมริกามีทรัพยากรธรรมชาติที่หลากหลายได้แก่ ป่าไม้มีทั้งป่าสน ป่าผสม และป่าเขตร้อน แร่ธาตุ เช่น ถ่านหิน น้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ ทองแดง ทองคำ และอื่นๆ อีกมากมายค่ะ หนึ่ง ป่าไม้ ป่าสน ครอบคลุมพื้นที่กว้างขวางทางตะวันตก เช่น รัฐวอชิงตันถึงแคลิฟอร์เนีย และทางเหนือตั้งแต่ตอนใต้ของทะเลสาบใหญ่ลงมา ป่าสนผสมป่าผลัดใบ พบได้ตั้งแต่ตอนใต้ของทะเลสาบใหญ่ลงมาถึงอ่าวเม็กซิโก ป่าไม้เมืองร้อน มีอยู่บ้างในพื้นที่ทางใต้ค่ะ สอง แร่ธาตุ พลังงาน ถ่านหิน เป็นผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดของโลก น้ำมัน และก๊าซธรรมชาติ โลหะ ทองแดง ทองคำ เหล็ก เงิน ตะกั่ว นิกเกิล สังกะสี อื่นๆ ยูเรเนียม ทังสเตน ฟอสเฟต บ็อกไซต์ ปิโตรเลียม สาม ดิน ดินอุดมสมบูรณ์ พบในเขตทุ่งหญ้าภาคกลาง และดินตะกอนในลุ่มน้ำต่างๆ เหมาะแก่การเพาะปลูก ดินไม่เหมาะแก่การเกษตร ส่วนใหญ่อยู่ในเขตภูมิอากาศหนาวเย็นทางเหนือของรัฐ阿แลสกา สี่ แหล่งน้ำ น้ำจืด มีแหล่งน้ำจืดอุดมสมบูรณ์ การจัดการน้ำ กรมป่าไม้ของสหรัฐอเมริกา ดูแลแหล่งน้ำที่จัดหาน้ำดื่มให้ประชากรจำนวนมาก ทะเลสาบ สหรัฐอเมริกามีทะเลสาบใหญ่หลายแห่ง เช่น ทะเลสาบเกรทเลกส์ สัตว์พื้นเมือง สหรัฐอเมริกามีสัตว์ป่าและสัตว์เลี้ยงหลากหลายชนิด สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม บนบก หมีดำอเมริกัน ไบซันอเมริกัน บีเวอร์ ค้างคาวหางอิสระเม็กซิกัน อัลลิเกเตอร์ หมาป่า กวางหางขาว ในน้ำ โลมาปากขวด วาฬขวาง สัตว์เลื้อยคลาน อัลลิเกเตอร์ เต่า งู สัตว์น้ำ โลมาปากขวด วาฬขวาง แมวน้ำท่าเรือ ออก้า สัตว์ปีก นกอินทรีหัวล้าน นกฮัมมิงเบิร์ด เป็ดป่า สถานที่ท่องเที่ยวที่แนะนำนะคะ เทพีเสรีภาพ เป็นประติมากรรมโลหะสำริด เป็นรูปของเทพีลิเบอร์ตาส เทพีแห่งเสรีภาพของโรมัน หุบเขาแอนทิโลป เป็นหนึ่งในสถานที่ยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยว ซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองเพจ รัฐแอริโซนา สะพานโกลเด้นเกต เป็นสะพานแขวนขนาดใหญ่และยาวมากที่สุดสะพานแรกของยุคนั้นค่ะ ทอดยาวข้ามอ่าวตอนเหนือของเมืองซานฟรานซิสโก รัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ ต่อไปคือเส้นทางการคมนาคมค่ะ ทางรถยนต์ ทางหลวงระหว่างรัฐ หรือ Interstate Highway เครือข่ายขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อทั่วประเทศ โดยเส้นทางที่วิ่งเหนือใต้ จะมีเลขคี่ เช่น ไอ เก้าสิบห้า จากรัฐเมนถึงฟลอริดา และเส้นทางที่วิ่งตะวันออกตะวันตกจะมีเลขคู่ เช่น ไอ เก้าสิบ จากรัฐวอชิงตันดีซี ถึงรัฐแมสซาชูเซตส์ ทางหลวงสหรัฐหรือ ยู เอส Route เป็นทางหลวงหลักอีกสายหนึ่ง เช่นทางหลวงสหรัฐหมายเลขหนึ่ง ที่วิ่งตามแนวชายฝั่งทะเลตะวันออก เชื่อมต่อเมืองสำคัญอย่างไมอามี วอชิงตันดีซี นิวยอร์ก และบอสตัน ทางรถไฟ Amtrak เป็นบริการรถไฟที่วิ่งระยะทางไกลและข้ามรัฐ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการชื่นชมทัศนียภาพระหว่างทาง การขนส่งทางอากาศ ทางอากาศมีสนามบินหลักจำนวนมาก และเครือข่ายการบินที่ครอบคลุมทั่วประเทศ ได้แก่ท่าอากาศยานนานาชาติ Hartsfield Jackson Atlanta หรือ เอ ที แอล ซึ่งมีผู้โดยสารหนาแน่นที่สุดในโลก ท่าอากาศยานนานาชาติจอห์น เอฟ เคนเนดี หรือ เจ เอฟ เค และท่าอากาศยานนานาชาติลอสแอนเจลิส หรือ แอล เอ เอ็กซ์ ทางน้ำ ท่าเรือที่สำคัญและเป็นอุตสาหกรรมในสหรัฐอเมริกา ได้แก่ท่าเรือลอสแอนเจลิส ท่าเรือนิวยอร์กและนิวเจอร์ซีย์ ท่าเรือซาวันนา ท่าเรือลองบีช และท่าเรือซีแอตเทิล
ภัยพิบัติและปัญหาด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สหรัฐอเมริกากำลังเผชิญภัยพิบัติทางธรรมชาติหลายประเภท เช่น พายุเฮอริเคน พายุทอร์นาโด ภัยแล้ง น้ำท่วม ไฟป่า และแผ่นดินถล่ม รวมถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมที่สำคัญ อย่างมลพิษจากพลาสติก การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูง มลพิษทางอากาศและน้ำ ปัญหาเหล่านี้รุนแรงขึ้นจากปัจจัยต่างๆ เช่นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การเติบโตของประชากร และการพัฒนาอุตสาหกรรม ปัญหาภัยพิบัติ พายุทอร์นาโด ภัยแล้ง น้ำท่วม ไฟป่า แผ่นดินถล่ม ผลกระทบ สร้างความเสียหายต่อบ้านเรือนและพื้นที่การเกษตร สร้างความเสียหายต่อทรัพย์สิน และสิ่งแวดล้อมอย่างรุนแรง และบางครั้งอาจเกิดจากความแห้งแล้งที่รุนแรง ปัญหาสิ่งแวดล้อม มลพิษทางอากาศ มลพิษทางน้ำ ผลกระทบ ก่อให้เกิดฝนกรด ประชาชนได้รับสารพิษ และเกิดปัญหาสุขภาพค่ะ ต่อไปจะเป็นแนวทางการแก้ปัญหาค่ะ แนวทางการแก้ปัญหาภัยพิบัติ หน่วยงานฟีมา รับมือ ช่วยเหลือ และฟื้นฟูหลังภัยพิบัติ มาตรฐานอาคารในพื้นที่เสี่ยงเข้มงวด
มีแผนอพยพและซ้อมหนีภัยในชุมชน ช่วยเหลือประชาชน และซ่อมแซมโครงสร้างพื้นฐานหลังเกิดภัยพิบัติ
แนวทางการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมค่ะ
ลดมลพิษทางอากาศและควบคุมโรงงาน ส่งเสริมพลังงานสะอาด เช่น ลม แสงอาทิตย์ อนุรักษ์ป่า สัตว์ป่า และลดการตัดไม้ทำลายป่า เพิ่มการรีไซเคิล และควบคุมการปล่อยน้ำเสีย ฟื้นฟูระบบนิเวศ เช่น ปลูกป่า ดูแลพื้นที่ชุ่มน้ำ ควบคุมการใช้น้ำและทรัพยากรในรัฐเสี่ยงภัยแล้ง